สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ อ่า ยี่สิบนะคะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะทุกท่านวันอังคารก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนะคะทุกท่านก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนั่นเองนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันบางวันก็เข้า บางวันก็เข้าป่านะคะทุกท่านคะ เราไปดูวันที่สิบเก้าก่อนนะคะทุกท่านหลังจากที่คู่ไม่มานานแล้วนะทุกคนมาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะจับคู่หลุดนะคะ โอ้สิบเก้าทุกคนเจเป็นลงสิบแปด สิบเก้านะคะใจให้เด่นอยู่ที่ห้าและสี่นะคะมาสี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ดมาถึงหนาเนาะพี่น้องเนาะเสียดายนะทุกคนสี่ เจ็ด แปด ห้า เก้านะคะเด่นมาห้าเข้าคู่ห้า เก้า เลขกระจกมาจริงๆทุกคนเลขกระจกของสี่คือเก้านะคะมาห้า เก้า เก้า ห้านะคะทุกท่านค่ะ เลขเด่นประจำวันมาเลขเจ็ดเนาะค่ะเลขตัวไหนไหลมาจากวันที่สิบแปดไหม เลขที่ไหลมาคือเลขเจ็ดนะคะทุกท่านเลขเจ็ดไหลมาจากวันที่ สิบแปดนะคะไปต่อค่ะทุกท่านค่ะวันที่ยี่สิบ ใจก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเช่นเคยนะนะคะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ชอบนะแต่ว่าตัวเด่นวันนี้นะคะทุกท่าน มาได้ตัวเดิมทุกคนขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะคะว่า เอฟ ซี จะชอบไหมใจได้ตัวเด่นมาแปดกับเจ็ดทุกคนค่ะ ได้ตัวเด่นมาแปดกับเจ็ดแล้วมาดูคู่นะคะว่าทุกท่านจะชอบไหมเดี๋ยววิเคราะห์ก่อนนะคะ เลขกระจกของแปดคือสามเลขกระจกของเจ็ดคือสองนะคะทุกคนวิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะไม่มีใครเก่งเกินใครนะคะทุกคนวิเคราะห์ช่วยกันนะคะทุกท่าน แปดค่ะแปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด แปดสามสามแปด แปดสองสองแปดนะคะความเป็นไปได้ที่จะไหลมาเอ่อตัวเลขตัวไหนไหลมาจากวันที่ สิบเก้ามาทั้งแปดและเจ็ดเลยนะคะความเป็นไปได้ที่จะไหลต่อมีเจ็ดมีแปดมีห้ามีเก้ามีเจ็ดมีแปดมีห้ามีเก้านะคะเจ็ดค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะจับคู่ให้ตัวเดิมเมื่อวานนี้นะทุกคน ถ้าไม่ชอบทุกคนตัดออกได้เลยเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่น คู่ตัวเด่นนะคะ ทุกท่านอยู่ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะค่ะทุกคนคู่ที่ชอบนะคะ ทุกท่านค่ะวันอังคารนะคะ ใจมักแปดเก้าเก้าแปดมักค่อยตามค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านค่ะ สถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสาม สามเลขสามกับเลขแปด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกทุกวันอังคาร นะคะ ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ชอบนะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันสามและแปดเป็นแปดสามสามแปด แปดแปดนะคะ ทุกท่านแปดสามสามแปดเป็น เลขเด่นประจำวันเนาะทุกคน เจ็ดนะคะเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดสามสามเจ็ดคือคู่กันนะคะ ทุกท่านก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อเพราะเลขกระจกของแปดคือสามนะคะเจ็ดสามสามเจ็ด ถ้า เอฟ ซี ชอบค่อยตามนะคะ ทุกท่านวิเคราะห์ไปช่วยกันทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคน เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ